ตำบลห้วงน้ำขาว เป็นหนึ่งใน สิบสาม ตำบลของอำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด เดิมเป็นพื้นที่ป่าอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยพันธุ์ไม้นานาชนิด เช่น ต้นยาง ตะแบก กันเกรา นอกจากนั้นยังมีสัตว์ป่าอาศัยอยู่จำนวนมาก เช่น เสือ หมี หมูป่า เก้ง กวาง และในป่าทึบมีห้วงน้ำขนาดใหญ่ มีน้ำขังตลอดทั้งปี จึงมีสัตว์ป่ามาอาศัยกินน้ำอยู่เป็นประจำ จนทำให้น้ำขุ่นขาวอยู่ตลอด ชาวบ้านจึงเรียกพื้นที่ตรงนั้นว่าห้วงน้ำขาว ตำบลห้วงน้ำขาว อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของอำเภอเมืองตราด อยู่ห่างจากอำเภอเมืองตราดประมาณ สิบสี่ กิโลเมตร มีเนื้อที่รวมประมาณ สี่สิบสอง ตารางกิโลเมตร หรือ สองหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบสี่ ไร่ ลักษณะภูมิประเทศ สภาพโดยทั่วไปส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบเชิงเขา และเป็นป่าชายเลน ลักษณะดินส่วนใหญ่เป็นดินปนทราย เหมาะกับการเพาะปลูก อาชีพของประชาชนในพื้นที่ส่วนใหญ่จึงทำการประมงและทำการเกษตร ตำบลห้วงน้ำขาว ปัจจุบันประกอบด้วย ห้า หมู่บ้าน คือ หมู่ที่หนึ่ง บ้านแหลมโป๊ะ หมู่ที่สอง บ้านเป็ดใน หมู่ที่สาม บ้านคลองหลอดอ่าวกูด หมู่ที่สี่ บ้านห้วงน้ำขาว และหมู่ที่ห้า บ้านคันนา มีครัวเรือนทั้งหมด เจ็ดร้อยหกสิบสี่ ครัวเรือน จำนวนประชากร สองพันสามร้อยสี่สิบห้า คน ตำบลห้วงน้ำขาว มีการจัดทำสารสนเทศการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยมีคณะทำงานประกอบด้วย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วงน้ำขาว เป็นหัวหน้าคณะทำงาน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน รวม ห้า หมู่บ้าน มีสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองตราด พัฒนากรประจำตำบลร่วมเป็นคณะทำงานและเลขานุการ ในการร่วมพูดคุยสร้างความรู้ความเข้าใจของระบบข้อมูล เช่น ข้อมูลจปฐ กชชสองค แผนพัฒนาหมู่บ้าน แผนพัฒนาตำบล ว่ามีความสำคัญอย่างไร นำมาใช้ประโยชน์อย่างไร เพราะที่ผ่านมาหมู่บ้านจะเสนอแผนพัฒนาตามที่คนส่วนใหญ่อยากได้ แต่ไม่ได้เสนอถึงปัญหาหรือความต้องการอย่างแท้จริง ทำให้ปัญหาไม่ได้รับการแก้ไขอย่างตรงจุด คณะทำงานได้มีการวิเคราะห์ข้อมูลชุมชนในด้านต่างๆ โดยใช้ข้อมูลจาก จปฐ กชชสองค และข้อมูลอื่นๆ มาพูดคุยในที่ประชุมและวิเคราะห์ด้วยโปรแกรม ซี ไอ เอ คือโปรแกรมที่วิเคราะห์ข้อมูลชุมชนในการพัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อการบูรณาการการวางแผน โครงการเพื่อยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชน เพื่อส่งเสริมรูปแบบการใช้ประโยชน์ข้อมูลสารสนเทศที่สำคัญ ในการวางแผนพัฒนาแผนงาน โครงการหรือกิจกรรมให้สอดคล้องกับปัญหาของพื้นที่ ผลการวิเคราะห์จะสะท้อนถึงประเด็นปัญหาทั้ง ห้า ด้าน คือ หนึ่ง ประเด็นด้านพัฒนาด้านอาชีพ สอง การจัดการความเสี่ยงชุมชน สาม การบริหารจัดการทุนชุมชน สี่ การแก้ไขปัญหาความยากจน และ ห้า การบริหารจัดการชุมชน แล้วนำมาบรรจุในแผนพัฒนาหมู่บ้าน แผนพัฒนาตำบล เพื่อนำเสนอปัญหาในการขอสนับสนุนงบประมาณ และร่วมกันบูรณาการแก้ไขปัญหาของหมู่บ้าน ปัญหาของตำบลห้วงน้ำขาวได้อย่างยั่งยืน โดยประเด็นปัญหาที่สำคัญในตำบลห้วงน้ำขาวคือ การจัดการความเสี่ยงชุมชน รองลงมาคือการแก้ปัญหาความยากจน เบื้องต้นคณะทำงานขับเคลื่อนจึงร่วมกันจัดทำโครงการ โดยได้มีมติในการจัดทำโครงการสเปรย์ตะไคร้หอมไล่ยุง โดยชุมชนใช้สมุนไพรที่มีอยู่ในพื้นที่มาสกัดเป็นสเปรย์ไล่ยุง สามารถลดการใช้สารเคมีเพื่อกำจัดยุง ลดปัญหามลพิษที่จะส่งผลต่อร่างกาย รวมถึงยังป้องกันการเจ็บป่วยจากไข้เลือดออก ทั้งนี้ยังสามารถสร้างรายได้จากการทำสเปรย์ตะไคร้หอมไล่ยุงได้อีกด้วย